Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
รุ่นต่อไปนะครับเราจะมาในรุ่น Production 150 U16 นะครับ รุ่นนี้ก็นะฮะจะมีนักแข่งนะฮะจากผลของการ qualify นั้นหมายเลข 13 คันนี้นะครับ กับเวลาของการ qualify 1นาที 32.580 นะครับ จาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นะครับเฮียชิงนะฮะกับน้องไบร์ทอยู่ตรงนี้เตชินนินภัยนะครับส่วนตำแหน่งที่ 2 เป็นหมายเลข 29 นะครับคาบิวชัยกรแซ่อ๋องฮะจากยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด ICDAD สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตนะฮะหมายเลข 29 นะครับจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะเดสติกเกอร์นะครับพร้อมทั้งในส่วนของ บอสใหญ่วันนี้ก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับหมายเลข 9 16 เป็นอันดับที่ 3 ครับน้องรมวชิรวิทย์ไม้ดัดพันธ์ครับจาก ICDD g a s s y NB CS Project F1 เอกราชนะครับนาที 33.473 วินาทีนะครับสำหรับน้องโรมวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์นะครับ 14 คือนนททีปิ่นนินนะครับมาในอันดับที่ 4 กับเวลา1นาที 33.787 วินาทีครับจาก IRC DD g a s s y NBCS Project เอกราชเช่นเดียวกันนะครับ และตำแหน่งที่ 5 นะครับเป็นของนรักศรีสุวรรณหมายเลข 95 นะครับ1นาที 33.848 วินาทีนะครับ มีพัดลมด้วยนะฮะ แต่ตรงนี้ในอันดับที่ 6 ไอ้ยะ อันดับที่ 6 ศักดิ์ชัยคงดวงดีหมายเลข 54 นะครับ Yamaha ICDD Smart Sport สนองไซเคิลเรส โอ้โห นั่งรถไฟก็มาไกลแถมยังอยู่อันดับที่ 6 ของการ qualify ด้วยนะครับ อันดับที่ 7 ครับ เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลหมาดๆเลยนะสำหรับหมายเลข 141 นะฮะ ซันต้า จิรกรสุขคุ้มครับ เดี๋ยวดูภาพจะมีไหม ไม่มีเนาะสำหรับหมายเลข 141 นะครับ1นาที 35.285 นี่ครับ น้องซันต้าขยับขึ้นมาในรุ่น 150 แล้วนะครับ นี่คุณแม่ยิ้มนะฮะแชมป์ปีที่แล้วด้วยนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะฮะมีในส่วนของ นักแข่งระดับโปรนะฮะเป็น นะฮะตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หมายเลข 19 น้องชายณัฐกรกำมะหยี่ครับ Yamaha ICDD Smart Sport สนองไซเคิลเลสกับ1นาที 0.461 วินาทีครับ ซันต้าหายแล้วนะฮะ ออกจากโรงพยาบาลบาดๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูฝีไม้ลายมือของนักแข่งในรุ่นนี้นะครับ โดยทำการแข่งขันกันทั้งหมด10รอบสนามนะครับ ระยะทางรวมนะครับ25 กิโลเมตร นี่คือซันต้านะฮะ วันนี้ก็อย่าลืมชมนะครับกับการแข่งขันที่อินทัสซี่ อนุภาพสามูลในรุ่น 600 แล้วก็ไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำนะครับ และยังมีคนหนึ่งด้วยแหมลืมไปต้องกราบขอไปสำหรับวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับกับยามาฮ่า Blue World Cup นะฮะ ยามาฮ่า R3 Blue World Cup สำหรับเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนอีกคนหนึ่งนะครับเป็นแรงเชียร์ยังแรงใจนะครับชมกับเพจยามาฮ่าไทยแลนด์ Racing Team นะครับ ในส่วนของนักแข่งไทยยามาฮ่าทั้ง3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุภาพซามูลเจ้าตรีนะครับไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำและเจ้าเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนในรุ่น R3 Yamaha World Cup นะครับ และนั่นคือนักแข่งที่เราไปการแข่งขันระดับโลกนะครับก็เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ Production 150ต้องบอกว่าน้องซานต้าจิรกรสุขคุ้มเนี่ยอายุ8ขวบนะโอ้โหเป็นน้องนุชสุดท้องเลยนะน้องนุชสุดท้อง นะ เอาละครับเดี๋ยวรุ่นนี้เรามาดูนะเพราะว่า รุ่นนี้ทั้งชัยกรแซ่อ๋องศักดิ์ชัยคงดวงดีนะครับจะสร้างความกดดันให้กับคุณแม่ของเตชินนินภัยถอนหญ้าสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตหรือเปล่า นะ จะสร้างความเครียดให้กับคุณแม่หรือเปล่า นะ โดยเฉพาะในรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชัยกรแซ่อ๋องนะฮะ ก็จะมีในส่วนของคุณเอมี่บิ๊กบอสของ Power Guard Thailand มาเลเซียนะฮะก็มาเชียร์ถึงขอบสนามสร้างความกดดันให้กับน้องไบร์ทเตชินเหมือนกันคุณแม่ถอนหญ้าเลยแล้ว อ๋อยังรถยังไม่ออกรถยังไม่ออกเดี๋ยวหญ้าแถวนี้จะเตียนโล่งเลยฮะ วัวไม่ต้องกินแล้วฮะ ซันต้าเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวดูเลยนะชัยกรแซ่อ๋องฮะจาก Power Guard นะฮะแล้วก็หลายคนนะกดดันให้กับเตชินนินภัยหมายเลข13นะครับ เป็นรถ Honda และ Yamaha นะครับ Yamaha ทั้งหมด3คันครับเราจะมาชมการแข่งขันครับตอนนี้สัญญาณพร้อมปล่อยรถแล้วนะครับหมายเลข13อยู่ในตำแหน่งติดสตาร์ทที่1ครับ แล้วก็ยังเป็นผู้นำครับน้องไบร์ทเตชินนิรภัยนะครับ เป็นผู้นำนะครับ ในขณะที่โรมวัชรวิทย์โอ้ย มีสะดุดท้ายเป็นบานไปเล็กน้อยครับ เป็นรถสีดำๆนะครับ ที่หนึ่งตอนนี้เป็นน้องไบร์ทที่สองน้องโรมที่สามน่าจะเป็นคาบิลนะครับที่สี่น่าจะเป็นเชลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะเรียงลำดับให้ดูนะครับ เอาละครับตอนนี้ ถ้าหมายเลข96จะเป็นน้องโรมนะครับท่านผู้ชมจะมาดูพร้อมๆกันนะครับตามหมายเลขที่เราเห็นตรงนี้ คันนี้คือ นะ ณัฐกร โอ้โหตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ไบเตชินินภัยวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์แล้วก็ชัยกรแซ่อ๋องครับ เอาละครับ ชัยกรแซ่อ๋องในอันดับที่3จากไก่สารแดงนะครับ แล้วก็เป็นหอยเชลครับ54ตำแหน่งที่4และที่5นะครับ กับหมายเลข95นรักศรีสุวรรณครับ ในตำแหน่งที่5 1 2 3 4 5มาเรียบร้อยครับที่6ณัฐกรกำมะหยี่นะครับที่7นะซานต้า จิรกรครับรถสีเขียวนี่สังเกตง่ายเลยนะทำสีรถมาแบบนี้ก็ดีนะโฆษกจำแม่นเลย <laughs> โอ้โห มาตำแหน่งที่2ที่3ที่4ซานต้ากดนะครับด้านหลังครับจิรกรสุขคุ้ม ที่หนึ่งยังคงเป็นของ ไบเตชินิรภัยครับที่2โรมวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์และที่3ชัยกรแซ่อ๋องครับ เป็นฮอนด้าแล้วก็ยามาฮ่า เอาละครับแล้วที่4ก็เป็นยามาฮ่าของเชล ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับนรักศรีสุวรรณหมายเลข95ตำแหน่งที่5ครับณัฐกรกำมะหยี่ที่6ศิลกรสุขคุ้มยังอยู่ที่7นะครับ เอาละครับ ในกลุ่มหน้าก็มีการแซงกันบ้างนะครับ มีไล่แซงกันบ้างนะที่หนึ่งยาวมาครับสำหรับหมายเลข13โอ้ย่าแถวนี้ไม่เตียนแล้วถ้านำโด่งขนาดนี้ไม่มีเตียนแล้วตราบใดที่คาบิลไม่ไปกดดันไม่มีเตียนนะ ถ้ากดดันเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหย่าแถวนี้นี่เตียนเลยคุณแม่น้องไบร์ทนี่ถอนลาบเลย วันชีวิตไม้ดัดพันครับ หมายเลข96ครับรม ตามมาด้วยชัยกรแซ่อ๋องครับ ตัวใหญ่จริงๆนะชัยกรแซ่อ๋องเนี่ย จากเดชสติ๊กเกอร์ภูเก็ตนะครับ ของไก่สารแดง ชัยกรแซ่อ๋องฮะยามาฮ่าโบชีพาวเวอร์การ์ด IRC ดีสิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ F1 NP Racing Team นะครับ เอาละครับติดเข้ามาแล้วครับ นรักศรีสุวรรณนะครับขึ้นหอยเชลไปแล้ว เอาละครับบาน โดนปิดลายครับ ชยกรแซ่อ๋องโดนปิดลายกำลังจะแซะวงในวัดชีวิตไม้ดัดพันทำไม่ได้ครับโดนบังลายไว้ก่อนนะครับ ยาวมาเลยทีเดียวครับหมายเลข13เตชินนินภัยวัดชีวิตไม้ดัดพันครับส่วนหอยเชลตอนนี้ก็อยู่อันดับที่5ครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ วัดชีวิตไม้ดัดพันยังคงครองอยู่ตำแหน่งที่2ตามมาด้วยชยกรแซ่อ๋องจากภูเก็ตอันดับที่3อันดับที่4นะครับเป็นของนรักศรีสุวรรณอันดับที่5หอยเชลศักดิ์ชัยคงดวงดีที่6นะครับณัฐกรกำมะหยี่ที่7จิรกรสุขคุ้มที่8นนทีปิ่นนินนะครับ ที่บานไปเมื่อสักครู่นี้ตอนรอบแรก หันมามองก็ยังเตชินนินภัยทิ้งโด่งออกมานะครับไหลคู่ต่อกรนะครับตอนนี้วัชวิทย์ไม้ดัดพันนะครับ ในตำแหน่งที่2นะครับ ICDAD Gassy NBCS Project เอกราชในตำแหน่งที่2ครับ ที่3นะครับชัยกรแซ่อ๋องครับคันนี้ครับสีน้ำเงินที่ในจอของเราเห็นหมายเลข29ทำอะไรไบไม่ได้เลยฮะไบนี่ คมตลอด ผ่านมาตรงนี้ครับ น้องไบที่1น้องลมที่2คาบิวที่3นรักศรีสุวรรณที่4นรักเนี่ยถามชื่อเล่นแล้วนะ บอกชื่อเล่นชื่ออะไรเขาบอกชื่อน่ารัก ชื่อจริงชื่อน่ารักนนทีปิ่นนินตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่อันดับที่6นะครับนนทีปิ่นนินจาก ICDAD Gassy NBCS Project เอกราช อยู่อันดับที่6อยากจะพูดถึงน่ารักอ่ะ น่ารักเขาชื่อเล่นว่าน่ารัก เฮ้ยไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ เอาละ เกมยังไม่เปลี่ยนนะตำแหน่งไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่มีกดดันเลยนะสำหรับน้องไบร์ทคุณแม่บอกย่าเยอะไม่ถอนแล้วบอกไม่ถอนแล้วแถวนี้ไม่เตียนแล้วไม่เอา ยาวมาเลยทีเดียวครับหมายเลข13เตชินนินภัยนะครับ เขาบอกว่าหมายเลข13นี่ฝรั่งเขาถือนะแต่คนไทยรู้สึกชอบ lucky number เขาบอก บางทีเห็นใช้หมายเลข11งง เดี๋ยวก็11เดี๋ยวก็13จับตามองไม่ทันเลยนะชัยกรแซ่อ๋องครับแซ่เข้าไปเล็กน้อยครับ เริ่มมีแซ่เล็กน้อยครับดูครับ คาบิวชัยกรครับ ยังทำอะไรโลมวัชวิทย์ไม่ได้นะครับเอาแล้วครับเกาะในเข้ามาแล้วครับเกาะลายในครับ เกาะลายในเข้ามาโดนบังเหมือนเดิมครับแต่ว่าเอาแล้วครับขึ้นมาครึ่งลำมา วัชรวิทย์กับ เดินคันเร่งได้ก่อนนะเดินคันเร่งได้ก่อน พยายามอยู่เหมือนกันครับ คาบิวชัยกร ตำแหน่งที่3ครับ น้องใบเตชินิภัยนี่ทิ้งโด่งออกไปเลยนะวัชรวิทย์ไม้ดัดพันน้องโรมเนี่ย บังไว้ตลอดเลยฮะ ทำให้ชัยกรเนี่ย ต้องถามเดชซิกเกอร์นะ ป่านนี้เลิกกินนมไม่ยังทำไมตัวใหญ่จัง ยังกินนมอยู่เปล่า อ๋อน่ารักเหรอชื่อเล่นเขาชื่อน่ารักนะ เมื่อกี้ถามชื่อเล่นแล้วน่ารักเขาบอกว่าชื่อเล่นอะไรลูกชื่อน่ารักครับ <laughs> มีด้วยเหรอชื่อน่ารักชื่อเล่นชื่อน่ารัก ยังอยู่ตำแหน่งที่3ที่4หอยเชลอยู่ที่5ห่างๆครับนรักศรีสุวรรณนะในอันดับที่4ต้องบอกว่านรักศรีสุวรรณเนี่ยอยู่กรุงเทพนะ แล้วทำไมต้องถามเดชอะ ถ้าภูเก็ตต้องถามเดชสิอยู่กรุงเทพต้องถามผม <laughs> โอ้โห น้องใบยาวมาเลยทีเดียวครับ turn 13นะครับมาถึงตรงจุดนี้ทางตรงยังเป็นผู้นำแล้วก็นำโด่งมาเลยทีเดียว ชมการแข่งขันกันอยู่ครับเกาะเข้าในอีกครั้งหนึ่งได้ไหมไม่ได้ครับ เอาละครับได้แล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เอาละคาบิวชัยกรครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย มาถึงตรงนี้ก็ขึ้นมานำแล้วครับเป็นตำแหน่งที่2ชัยกรแซ่อองหมายเลข29ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นตำแหน่งที่2แล้วนะครับทำเอาชีวิตไม้ดัดพันเนี่ย เอาละเริ่มโดนทิ้งแล้วครับ มากันอยู่หลายรอบเลยนะ ผ่านไปแล้ว5รอบสนามทั้งหมด10รอบนะครับ มาพอขึ้นมาได้ทิ้งห่างเลยครับโอ้มันมีนัยยะมันมีนัยยะ มันมีนัยยะ เอาละครับเรามาดูนะฮะจะสามารถครองที่2ไว้ได้ตลอดไหมแต่ดูแกปห่างแล้วนี่เอาได้ครับเอาได้ ขึ้นมาเป็นที่2ครับชัยกรแซ่อ๋อง หันมองเล็กน้อยครับ หันมองเล็กน้อย น้องใบยาวมาครับ อีก5รอบสนามครับอีกครึ่งทางครับอีกครึ่งทาง ใบเตชินนิรภัยเนี่ยตอนนี้ ถ้าไปสบายแบบนี้เนี่ยอย่าให้ได้ไล่นะครับ5รอบนี่ทันไหมเนี่ย ต้องมาดูนะ ยาวมาเลยทีเดียวครับน้องใบ ตามมาด้วยคาบิวชัยกรครับ คาบิวชัยกรแซ่อ๋อง ยาวระยะห่างพอสมควรครับ แกปห่างเนี่ย3 วิเลยนะครับ3 วินาที พอขึ้นมาได้นะครับ วัชิวิทไม้ดัดพันทำอะไรไม่ได้เลยครับ เหมือนไปติดไปขัดอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะตอนนี้ แล้วก็นำโด่งมาเลยครับสำหรับชัยกรแซ่อ๋องในตำแหน่งที่2จากยามาฮ่าโบชีพาวเวอร์การ์ด IRCD สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ F1 NP Racing Team นะครับ นำมาที่1คือเตชินนินภัยนะครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team กรุงเทพอันดับที่2นั้นเป็นของวัชวิทย์ไม้ดัดพันนะครับจาก IRCDD Gassi NBCS Project เอกราช8 ริ้วฉะเชิงเทรานะครับ หันเล็กน้อยมีระแวงมีระแวงเขาไม่เรียกระแวงเขาเรียกระวัง อ๋อถ้าหันมองนี่จะโดนปรับหันละ200คุณพ่อก็โหดร้าย ถ้าเป็นลุงตู่จะโดนหลายร้อยเลย ลุงตู่ถ้านำอยู่นะหันฟับหันฟับหันฟับ ยาวมาเลยทีเดียวครับน้องไป แล้วที่2ครับชัยกรแซ่อ๋องที่3วัชวิทย์ไม้ดัดพันครับ ที่4น่ารักศรีสุวรรณที่5ศักดิ์ชัยครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ อ้าว นนททีแซงศักดิ์ชัยมาแล้วด้วย โอ้ ที่5เป็นนนททีปิ่นนินนะครับ ที่6ศักดิ์ชัยคงดวงดีที่7จิรกรครับที่8ณัฐกรกำมะหยี่ครับวันนี้เป็นอะไรครับ โอ้โหไม่ฉายแววเลยนะ ศักดิ์ชัยแล้วก็ณัฐกรกำมะหยี่นนททีปิ่นนินขึ้นมาที่5แล้ว ดีใจเหรอ ดูนะตอนนี้น้องไบร์ทเตชินนิรภัยนี่ทิ้งห่างมา เตกรแซ่อ๋องนะครับ7รอบผ่านไปแล้วนะครับรอบที่8นี่ยังไม่มีท่าทีว่าจะใกล้เข้าไปในส่วนของน้องไบร์ทเลยนะครับ หญ้าไทยแลนด์เซอร์กิตก็สูงแล้วไม่มีคนถอน ลำบาก ยาวมาครับ ที่หนึ่งนี้ยาวมาน้องไบร์ทเตชินนินภัย ที่สองนะฮะชัยกรแซ่อ๋องครับ ที่สาม วัชิรวิทย์ไม้ดัดพันนะฮะ1 2 3ครับแม่ทิ้งห่างเท่าๆกันแล้วครับตอนนี้เหมือนกับคาบิลนี่เหมือนมีเวลาได้ขึ้นไล่มาเล็กน้อย ตำแหน่งที่2นะครับ ที่3ที่4นะครับนรักศรีสุวรรณ ที่5นนทีปิ่นนินครับ ที่6ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ ที่7จิรกรสุขคุ้มซันต้า มาไหม มา แล้วก็ที่8ธนกรกำมะหยี่ แล้วก็ในส่วนของ CK ชัยวิชิตนิสกุลนะครับ ก็ต้องไปบีบซานต้าครับหลังจากหายป่วยนี่สนามนี้ยังไม่ฉายแววครับ ขี่ได้ก็บุญแล้วนะ หายป่วยนะผมไม่บอกแล้วเป็นโรคอะไรเป็นโรคโควิด <laughs> ตอนนี้เอาเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นไข้หวัดใหญ่ ยาวมาเลยทีเดียวครับ8รอบผ่านไปแล้วนะครับ ชัยกรแซ่อ๋องนะครับได้เพียงเอ้า รถสีฟ้า ณัฐกรกำมะหยี่นะครับ โอ้เจ้าชายนะ เรียบร้อย แป๊กแป๊ก ลงข้างทางไปแล้วปรับ เครื่องแป๊กไปแล้ว เอาละครับ ที่หนึ่งยาวมาครับที่สองก็ยาวเหมือนกันครับทิ้งห่างออกมาแล้ว ตามด้วยวัชวิทย์ไม้ดัดพันครับ ว่าถ้าออกตัวดี นี่ เป็นคู่ต่อกรกันเลยนะระหว่างน้องไบร์ทแล้วก็คาบิล ในรอบสุดท้ายนี่ก็คงจะยาวมาเลยทีเดียวครับ ยาวมาเลยทีเดียวครับหมายเลข13นะครับจากเตชินนิรภัยนะครับ ยีด NJT PTT ลูบิแคนเลสซิ่งทีมกรุงเทพนะครับและอันดับที่2ชัยกรแซ่อ๋องนะฮะยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด IRCDD สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ F1 NP Racing ทีมภูเก็ตนะครับ และอันดับที่3นะครับ วัชรวิทย์ไม้ดัดพันนะครับ ในอันดับที่3จาก IRCDD แกสซี่ NB CS Project เอกราช แน่นอนที่สุดครับ1 2 3ตรงนี้ มายาวๆนะครับ อีกไม่กี่ ระยะทางอีกไม่กี่เมตรแล้วนะครับ สำหรับเตชินนินภัยนะครับ และอันดับที่2ชัยกรแซ่อ๋องนะครับมากันแบบนิ่งๆนิ่มๆนะครับ ที่ 4 ก็เป็นนรักศรีสุวรรณนะฮะหมายเลข95 และเข้าเส้นมาเรียบร้อยครับสำหรับเตชินนินภัยครับ East NJT Racing Team นะครับและอันดับที่ 2 ครับชัยกรแซ่อ๋องนะครับ จากยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด ICDD สิทธิผลครับอันดับที่ 3นรัก ศรีสุ วัชวิทย์ไม้ดัดพันนะครับหมายเลข96นะครับ สำหรับหมายเลข96เป็นอันดับที่ 3 IRCDD g a s s y NB Project เอกราชอันดับที่ 4 นะครับเป็นของนรักศรีสุวรรณและอันดับที่ 5 นนททีปิ่นนินครับที่ 6 ศักดิ์ชัยคงดวงดีที่ 7 จีรกรสุขคุ้มครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลคู่เดียวครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่กับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ 3 นะครับในช่วงของพิธีมอบรางวัลกับ Production 150 U16 นะครับรุ่นนี้ได้รับเกียรติจากคุณอภินันท์สวนกูลนะครับ จากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยแลนด์นะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ โดยเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ 5 นะครับกับ Production 150 U16 สำหรับ ตำแหน่งที่ 5 นะครับนนททีปิ่นนินครับ IRCDD g a s s y NBCS Project เอกราช กรุงเทพครับรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมอบให้ 3,000 บาทครับ และตำแหน่งที่ 4 นะครับ เป็นของนรักศรีสุวรรณนะฮะ น้องก็บอกว่าชื่อเล่นชื่อว่าน่ารักนะฮะจากกรุงเทพเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมอบให้อีก 4,000 บาทครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับเป็นของรมวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์ครับจาก ICDD g a s s y NBCS Project เอกราช นะฮะพร้อมน้ำมันเครื่องอีเดมิสึและเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 5,000 บาทครับ มอบให้น้องโรมนะครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศครับโอ้โหตัวใหญ่มาก สำหรับชัยกรแซ่อ๋องครับยามาฮ่าโบชิพาวเวอร์การ์ด IRCDID สิทธิผลสมาร์ทสปอร์ตจูนบอสโปรเจกต์ F1 NP Racing Team นะครับ พร้อมน้ำมันเครื่องอีเดมิสึและเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีก 6,000 บาทครับ Winner Podium วันนี้ครับผู้ชนะเลิศได้แก่เตชินอินทภัยครับ East NJT PTT ลูบีแคนครับดีใจด้วย แล้วก็อีเดมิสึมอบให้ด้วยครับเงินรางวัลกองทุนอีก 8,000 บาทครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเงินรางวัลตามที่คุณธงชัยได้เอาให้ดูตรงนี้เลยนะบังเสาบังเสา <laughs> ต้องแบบนี้ครับทั้งหมดนะฮะ10 รางวัลด้วยกันนะฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับก็ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยครับขอบคุณคุณอภินันท์สวนกูลครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. I would've said out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.